สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้ น้ำล้นน้ำหลากนะครับแม่ปลาวาฬกับพ่อปลาวาฬสิพามาเบิ่ง
เบิ่งน้ำค่ะน้ำมันไหลมาก
เพิ่นตก เพิ่นซิดเบ็ดนะครับ ตกปลาซิดเบ็ดซิดเบ็ด
ช่วงน้ำท่วม้เนาะค่ะเพิ่นก็มาหาปลาค่ะมาหาปลาน้ำท่วมน้ำล้นเบิดค่ะน้ำไหลน้ำไหล
อุ ยน้ำ ท่วมทาง น้ำไหล ถอดเกิบก้อนถอดเกิบไว้นี่ก้อนนี่
ฮะ ถอดเกิบก่อนยังบ่ได้โอ้ยเบิ่งปลา
ครับถ่วมน้านะครับ
ท่วมข้าว
ถ่วมเข่า
อันช่วงน้ำท่วมเพิ่นก็มาหาปลาเนาะค่ะเบิ่งน้ำไหล
ไป น้ำไหลน้ำไหล
น้ำไหล
อู้ครับเป็นตาตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแฮง
มันสดชื่นเนาะค่ะเนาะน้ำมันมาหลายอันนี้เพิ่น เอิ้นทกเนาะ
ตกเบ็ดซิดเบ็ด ได้บ่ครับได้บ
ว้าวได้บ่จ้ะได้บ่
่ เดี๋ยว
ได้กินอยู่
สอบถามคนซิดเบ็ดหน่อยนะครับได้บ่ใส่ตัวใดได้ครับเปิดให้เบิ่งแหน่
อันนี้แม่นบ่จ้ะที่เพิ่นหาโอ้แล้วได้ปลาตัวใหญ่ตัวละนั่น
โอ้มันก็ได้ถึงปลานิลครับ
ปลาเข็งปลาโลด
ปลานิลปลาลด
ปลาโลด
เข่ง
ปลาเข็งโอ
ต้นปลากา
้
ปลาลดปลานิลปลาเก๋ง
อันนี้ตัวนี้หน่อยปลากาโอ้
อันนี้
ปลาโหลด
สามหลังสี่หลัง
ปลากระแยงเนาะนี่ปลากระแยง
อันนี้
ใส่เอาเงี้ยอย่างครับนี่
มันสิปากมือนะ
เอาเงี้ยอย่างครับใส่
เพิ่นเอาเหยื่ออีหยังใส่จ้ะ
อันนี้
เงี้ยใส่เดือนบ่
โอ้นี่เด้นี่เอ้าเบิดแล้ว
อ้าว ตกพร้อมกันสามหลังนะครับ
สามหลัง ทกเอาเอิ้นทกเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้นี่
ไอ้เจ้านี่ตกพร้อมกันสามหลัง
โอ้นี่เหยื่อแบบนี้จ้ะเพิ่นใส่เหยื่อแบบนี้จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวขอเบิ่งเงี้ยแป๊บหนึ่ง
เหยื่อสีกระเดือนหน่อยจ้ะ
ครับ อันใส่เงี้ยขี้เดือนหน่อยนะครับเบ็ดกระดวงน้อยๆนะโอเบ็ดประมาณเบอร์ น้อยๆครับ
จ้ะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดยังไงเบิ่งดู
ไอ
อันนี้เพิ่น ใส่ฟองน้ำครับใส่หนังยางหนังเกือบนะครับ
ไปได้อยู่ค่ะไปได้อยู่
ไปได้ครับไปได้
อ่ะนี่ทกเกิดเลยจ้ะ
ไปได้นะครับ ไม่มีหลุมไม่มีหลุม
ไม่จ้ะผ่านมาอยู่เมื่อกี้ไปได้อยู่
ผ่านมาแล้วเมื่อกี้ นี่นะครับ อันได้หลายเสือกอยู่
พอได้อยู่ได้กินอยู่
ไปย่างไปเบิ้งอีกกันย่างไปเบิ้งอีก
จ้ะ อันฟังคุณเพิ่นก็หาคือกันเนาะค่ะหาอันตลอดทางเลย
ฟังนะพุ่น โอ้ครับน้ำใสครับ
น้ำท่วมคักค่ะท่วมถนน ไหล
ถอดเกือบย่างนะครับพี่น้อง
ไปถอดเกิบมา
ถอดเกือบย่างคันรู้สึกว่าคันกะ
โอ้นี่ป้า
ฮะ
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอ
เรียน
เรียนแล้ว
เดินไม่ผ่าน
นี่นะครับย่างเด่นก่อน กลับบ้านครับ
ช่วงน้ำมากก็หาปูหาปลาเนาะค่ะเพิ่น ก็สดชื่น อันนี้เพิ่นก็ใส่โง่ด้วยจ้ะ
อันนี้โง่
อันนี้ก็โง่
อันนี้อยู่ในเขต อำเภอขุขันธ์ครับ
อำเภอขุขันธ์
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับตอนนี้ปางกูอุทุมพรขุขันธ์น้ำท่วมนะครับ
อันนี้คือโง่นะจ้ะโง่ก็เหมือนคล้ายๆรอบที่เพิ่นดักปลานะ
ท่วม นี่โง่ ใหญ่นี่ที่แพงอยู่ได้นี่
โง่ใหญ่ โง่ใหญ่ทั้งใหญ่ยาวเนาะ
ยาวไป
ยาวเติบสิได้หลายอยู่นี่ ปลา หนักจักปลาใหญ่
ชาวบ้านก็ใส่ด่างนะครับเนาะ
ฝั่งนี้ก็สิเป็นด่างตะข่ายค่ะอ้อมเบิดเลยนี่แม่นเบิด
ในจุดนี้คือน้ำไหลนะครับพี่น้องน้ำไหลพอประมาณแต่ว่า บางจุดเป็นทะเลนะครับ เป็นทะเลขุขันธ์นะครับ
มิดมิดเลยนะคะมิดเลย
เข่าจมไปเลย
เขาจมแต่ว่าตัวนี้มันก็ยังพอเห็นเขาอยู่
แต่จุดนี้เฮาก็ยังสิว่าสิย่างเล่นได้นะครับ อันนี้ได้ปลา ปลานี่ติดปลาติดดัง
โอ้เพิ่นติดด่างตัวนี้ด่างนี่เดี๋ยวเพิ่นกำลังยามอยู่
ปลาติดดัง
จ้ะ
โอ้พอดีเลยยำไป <laughs> พอดีเลยครับที่ยามหรือเปล่าครับนี่
ยามแล้วครับ
โอ้
ยามแล้วโอ้
โอ้ติด
ถึกไหม
โอ
ถึง้ใส่โดนแล้วเปล่าครับนี่
ฮะ
ใส่
ใส่เรื่องแล้วบ่จ้ะ
ใช้บางเจ้าครับ
ใส่รองเท้าใส่ยาม
โอ้ได้ เนี่ยป๊าดเนี่ย
อันนี้ใช้บางหนึ่งแล้วก็ไปมามันก็
วังหนึ่ง อันนี้ใส่ด่างแม่นบ่จ้ะ
โอ้ยครับ
ครับ
ป๊า
เป็นม่องครับ
อุดมสมบูรณ์เลยครับ
ด เบิ่งได้ปลา
หลายปลารุ่นนี้หลาย
ได้ทุกคนค่ะ
ปลารุ่นนี้หลายได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ได้คนละ เป็นถังเป็นถัง
มันก็จะมี อันนี้ปลาขาวเนาะ
ปลาขาวครับ
ปลาขาว
ปลาเค็ง
ปลากระเดิด
ปลา
ปลากระเดิด
ปลาเข็ง
กระเดิด ปลาขะแยงปลาหยังก็ได้ได้
ปลากระแยงปลายังได้
มีหลายอย่างครับ
ทุกปลาแต่ส่วนมากก็สิเป็นปลาหมอเนาะจ้ะเนาะ
ครับได้ทุกปลา เนี่ยครับใส่ดัง
ปลาหมอมันหลาย
ใส่วังหนึ่งยามวังหนึ่งนะครับ
ย่ามตลอดแนวเลยค่ะ
ครับมาแต่พุ่นแหละ
ย่ามเออ
เพราะว่าที่เป็นโง่เป็นดังเนี่ยเหมือนตอนนี้เนาะ
เป็นโง่โง่มันก็ถือผลถือได้โง่แต่บ่หลายหนึ่ง
<laughs> ช่วง ถ้าถือ ได้หลายมันบ่
อืม
มัน
มัน
สิเป็น
บ่ตายนะมันสิเป็น
เออ
มันเป็นนะมัน
อ๋อมันดิ้น
แม่นแม่นค่ะเพราะว่ามันบ่ได้เกาะอัน
ดิ้นเลยตัวนี้มันตายได้นี่
แต่ว่าใส่ดังมันสิ
นี้เนาะจ้ะเนาะ
ตัวนี้ก็
อืม
อยู่โดนบ่ได้นะมัน
อ๋อมัน
แม่นแม่น
ตาย
ก็ตาย
ก็ตาย
ยามเรื่อย
อันนี้ยามเรื่อย
ไปเรื่อย
ถูกตลอดค่ะห
นะครับ
ถึกตลอด
มานแรง ปลามันหลายเนาะเบิ่งเออ
ปลาไหลปีนี้
ถึกตลอด
ปลาหลาย
ปลาไหล
ครับยามมืดมือเลยครับ
แรงค่ะ
มันมืออยู่นี่แหละผม 3-4เทื่อแล้วนี่
ค่ะเบิดมื้อ 3-4เทื่อแล้วค่ะได้เป็นคู่ถัง
บางเสาได้ซ้ำนี่
<laughs> เออ
มาช่วงตอนบ่ายก็ได้ซ้ำนี่นี่
เออ
อ๋อ
ช่วงอันนี้อีก
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าคำจากหน่อย
ตัว
ครับ
ก็มาอีก
น้อยๆนี่เอาไปเฮ็ดอิหยังเนี่ยคะ
เฮ็ดปลาแหลกปลาห
หมก
เฮ็ดปลาแดกเนาะค่ะเนาะ
ลาครับครับ
ปลาแดกปลาล่า
รุ่นนี้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาร้าเอาไปหมกเอาไปหยัง
หมกกินก็ได้ครับนี่
ครับ
ก็ได้ค่ะ
ได้
ไปเฮ็ดก็ได้
ค่ะส่วนมากก็สิเป็นปลาแดกเนาะค่ะเนาะ
ไปมักเอาไว้กินปี ครับ
อัน
เอาเฮ็ดไว้เพื่อไว้ได้
เพิ่นก็สิ
มีป้าต่อไปก็
แม่น
กินตัวนี้แหละถ้า
ยามมันอืดเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
ยามมันอึดก็เอามา
ยามมันอืดเราก็อันนี้เก็บไว้เฮ็ดเป็นปลาแดกปลา
เฮ็ด กินกับเขา
กะใส่ที่เดียวนะครับยามอยู่เบิดมือครับ
หยังนะคะ ยามอยู่เบิดมื้อ
มันมือ
<laughs> พอช่วงน้ำช่วงปลาน้ำมันแล่นนะครับ
ถูกแล้วค่ะนั่นดิ้นเดี่ยวๆ ค่ะเบิ่งน้ำไหล
อ้วนติดแล้วยามมาเมื่อกี้กลับไปก็ติดอีก
ไปไปไปอีก
ค่ะ กลับไปกลับมาอยู่
มา
<laughs>
เนี่ยค่ะเนาะ
ยามมาเมื่อกี้ครับย่างกลับไปก็ยามอีกครับเพราะว่าที่ไม่โดนมันก็ตายนะครับอยู่ในด่างเนาะเขาเอิ้นด่างเนาะ
นี่ค่ะตลอดแนวเลยค่ะเพิ่นวางตาข่ายไปจั่งซั้น
เอิ้นมอง นี่บ่ถือว่าใส่ใจได้แค่มองไหม
ตลอดแนวเลยค่ะ
ใส่มองได้แค่ปลาใช่ไหม
ใส่มองได้
นี่ครับน้ำใส
ทั้งปลา น้ำใสค่ะ
นี่ที่ให้เบิ้งปลาแล่น
อันนี้มันเป็น
นี่ครับพี่น้อง
ปลาแม่นเบิดเลยค่ะนั่นปลามันแล่นนั่น
ลูกปลากระหลายเลยครับนี่ลูกปลาเล็กน้อย
ค่ะปลา น้ำใสแรงเนาะ
โอ้ยครับ
อันนี้ นี่ๆปลาเบิ่งแม่นเบิดเลยค่ะนี่ปลานี่ๆๆค่ะนี่ปลา ปลา อันนี้
อันนี้ได้บ่ครับ
เพิ่นได้อยู่เนาะค่ะได้อยู่เนาะ อันนี้เพิ่น
เบิ้งเด้อขอเบิ้งแน่เบิ้งในกระติกได้บ่
ขอเบิ่งแหน่เนาะจ้ะ อันนี้เพิ่น
เบิ่งในกระติก
เพิ่นทกเด้อค่ะนี่แม่นเบิดเลยนี่เบ็ดเพิ่นนี่เพิ่นหาเบิ่ง
เปิด
โอ
เอ้าเจ้านี่คือได้ตัวใหญ่
้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ
เออ
เออ
ได้ปลาคอครับ
ปลากา
ปลาคอปลากาวางมันเต้นดอกเด้อ ปลาคอปลากาแต่ว่าเจ้านี่ซิดเบ็ดกันครับเจ้าเบ็ดแล้ว
ตัวใหญ่อยู่ค่ะ ของเราตัวใหญ่
คือได้ตัวใหญ่
แสดงว่าฝั่งนี้ปลาแล่นใหญ่อันนี้ก็ฝั่งพุ่นก็แม่นน้ำไหล
ใส่เงี้ยเดียวกันครับเงี้ยเดียวกันเงี้ยใส่เดือนเงี้ยขี่เดือนที่กันแต่ว่าของเราได้ตัวใหญ่
ตลอดทางเลยค่ะ ใหญ่ขี้กระเดือน ทางพุ่นเพิ่นก็หาคือกันค่ะ หาตลอดแนวเลยเนาะ ชาวบ้านเพิ่นหากินหา
เป็นตะมวนวะครับพี่น้องเป็นตะมวนวะครับ เดี๋ยวเบิ้งเบ็ดแล้วกัน
อันนี้เบ็ดทก
เบ็ดเราใส่เบอร์ใด
เบ็ดทก เบ็ดทก
นี่ครับเบ็ดตัวใหญ่เติบอยู่เลยเนาะ
เบ็ดใหญ่เติบ
นี่เบ็ด
ตัวนี้น้อย
เบ็ดใหญ่อยู่
อันนี้น้อย
เบอร์2มั้งครับนี่
เออ
เบ็ดเบอร์2ครับ
ทางพุ่นก็แม่นค่ะหากินคือกัน หาทกกระทกคือกันค่ะ น้ำก็สิท่วมตลอดทางเลยตลอดทางทางรถ
นี่ทางรอบหมู่บ้านนะครับนี่ทางรอบหมู่บ้าน
น้ำใสแฮง
แต่ว่า ห่างไปนะครับพี่น้องห่างไปประมาณ500 เมตรนะครับ อัน
ฝั่งนั้น
นั้นเป็นทะเลนะครับที่เห็นรถวิ่งเฮ็ดถนน
สิบ่เห็นต้นข้าวแบบนี้เด้อค่ะมันสิเป็นขาวแบบขาวแบบน้ำทะเลเลย
เป็นทะเลนะครับ ท่วมยาวเลยนะครับตอนนี้ช่วงนี้ในช่วงนี้คือท่วมหน่อย
ท่วมแต่ว่า หม้องนี้มันท่วมบ่หลายแรงนะคะ
ๆนี่ปลายเขาเนาะ
ยังเห็นต้นข้าวอยู่ นี่ปลายข้าว ค่ะตลอดแนวเลยค่ะชาวบ้านเพิ่นก็สิหาปลาหาหยังใส่ตะข่ายทกปลา
ปลา
ค่ะทางพู้นก็แม่นเด้อค่ะทางพู้น ทางพู้น
อันนี้อยากเห็นตอนติดแต่เนาะนะ <laughs> อยากเห็นตอนติด
เออ
ทำมามัน บ่ค่อยกินมันมีแต่ตัวน้อย
โอ้
ค่ำมาโตบ่ใหญ่
มัน อันนั้นครับมันดึงนะครับดึงแล้วมันจะเลี่ยนไปนะครับเห็นทุ่นบ่นั่น ทุ่นแดงๆ
นั่นเด้ตอดแล้วเนาะมันตอดแล้วเนาะน่ะ
ตอดแล้ว
โอ้ได้แล้วโอ้
อ้าวครับได้แล้วครับได้อีหลีครับนี่ครับ
ยมา ได้แล้วได้แล้ว
เห็นนะครับนี่
นี่ค่ะ อันนี้หมาได้แต่
อันนี้เป็น
ปลากาเนาะค่ะเขาเอิ้นปลากา
ปากกาหรือปลานิล
ปากกา
ปลากาปลากา
ปากกาโอ้
โอ้นั่น
อันนี้คือปากกาครับ
จ้ะ
จ้ะ
นี่ครับได้แล้วครับ
ได้เครื่องกระติกแล้ว อันนี้คือเหยื่อเพิ่น
แบบนี้นะครับทกอยู่เบิดมือ
เหยื่อขี้ เหยื่อขี้กระเดือน
เดี๋ยวสิได้ไปมาทกปลานะครับนี่
อ๋อ
ต้องเป็นตะมวน
เป็นตาม่วน
ไปย่างไปถามยายมึงยายเราได้บ่
ไปทางพุ่นก็หาคือกัน
นี่ครับปลา
โอ้ยเบิ่งปลาแล่นค่ะปลาแล่น น้ำก็ใสๆเนาะน้ำแล่นมันแล่นผ่านตลอดน้ำมันก็เลยบ่ขุ่นนะมันใส
นี่นะครับมาย่ำขึ้นมาไต่เอาก็ได้เนาะ
ฉมวกซับจุฉมวก
นี่นะครับน้ำหลากครับน้ำหลาก น้ำหลากจากอำเภอภูสิงห์ครับ อำเภอภูสิงห์เขตชายแดนเขมรนะครับ
เพิ่นสิปล่อยมาทางขุขันธ์ปางกู
ปล่อยลงมา
น่ะ
ทาง ภูสิงห์ปางกูครับ
ปลาหลายคักเลยค่ะปีนี้
แต่ที่ท่วมหนักๆก็คือปางกูครับ ปางกูนี่คือทะเลปางกูเลยนะครับ ท่วมเข่ามิดเลยนะครับ พี่น้อง แต่ตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
บรรยากาศยามค่ำยามค่ำนะ
การทกปลา น้ำกำลังทกครับน้ำกำลังดีครับ
น้ำ
น้ำบ่แห้ง
ค่ะไปเบิ่ง ได้บ่จ้า ได้อยู่ อ๋อ ได้ซุปลาเพิ่นนะ
ได้ทุกปลาเอาปลายังแล้วได้ปลายังเปิดกระติกเบิ่งเปิดกระติกเบิ่ง
คำมามันสิบ่ค่อยติดเพิ่นว่าจ้ะ
บ่ติด
อู้ยได้หลายสุคนเลยจ้ะ ปลาลด
ได้แน่ทุกคนครับได้แน่ทุกคนบ่ต้องใส่กำลังหนักแม่นบ่
ค่ะได้ นั่งถกเอาม่วนๆเนาะจ้ะเนาะ
นั่ง
โจกมวนจะไปกินข้าวป้า
นะ
ม่วน
เออ
ม่วนจนว่าบ่ได้กินข้าวอะ
เขาเอามามื้อนี้บ่กินเลยล่ะ
โอ้ นี่สิได้เฮ็ดเบ็ดคือเรานี่ มื้ออื่นนี่มาทกกันนะเหรอ
น้ำก็บ่ได้กิน
นี่ครับ
ม่วนนี่เนาะค่ะเนาะ ม่วน
เบ็ดเพิ่นใส่เบอร์ใหญ่อยู่นะครับเนาะ เบ็ดเบอร์ใหญ่อยู่บ่ว่าแต่เพิ่นเฮ็ดเบ็ดน้อยๆเบ็ดใหญ่อยู่ครับเบ็ดเบอร์ใหญ่อยู่
ทกก็ได้อันใส่อันโง่ก็ได้เนาะ
ใส่โง่ก็ได้
ตะข่ายก็ได้บ่อึดบ่อยากเลยค่ะปลาทางนี้
ใส่มองก็ได้ใส่โง่ก็ได้ทกก็ได้
มันมาได้อยู่แต่ว่าเสียดายพวกน้ำพวกที่พวกเขานี่ล่ะมันสิบ่ได้กินเหลือต้นพวกน้ำท่วม
เนาะแต่ว่าหม้องนี้บ่ท่วมข้าวเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ อันนี้เขาสิพอดีเนาะ
อืม
แต่ว่าหม่องเพิ่นถ่วมมันก็มิดเลยเนาะ
เออมาปางมันเป็นมั่งหมองมันอันบ้านละหารบ้านน้องแว้ง
ต้องปังกูนั่น
เออแม่น
บ้าน
อ๋อ
ท่วมมิดเป็นทะเลเลยเนาะจ้ะ
มีหลานชายอยู่หั่นพี่ไก่ก็ใหม่หกกระสอบพี่
เออ เออ ท่วมข้าว
นี่ครับช่วงนี้ก็ เพียงคอเข่าแล้วครับ
หน้าหอบ่เดียวนะ
เพียงคอเข่าแล้ว
จ้ะมาเรื่อยๆอาจสิจมอยู่เนาะจ้ะเนาะ
โยมเปื่อย
แต่ว่าหม้องหันเป็นทะเลเลยเนาะจ้ะบ่เห็นเขาเลยมิดเลย
เอามาเบิ่งกัน เจ้านี่อีกคือที่เด็ดตัวใหญ่เด้อนี่
โอ้
นี่ครับ
ยเด้ๆๆๆโอ้
นี่ครับ
ปลากา
ปากกาครับ
ปลากาตัวบักใหญ่เลยจ้ะโอ
มั้นบ่แม่นปลานิลนะครับมันปากกาครับ
ยอันนี้หมานแฮงค่ะ มันเป็นปลากาจ้ะโอ้ยเบิ่งตัวใหญ่แฮงค่ะใหญ่แฮง
ปากกาเนื้อมันแสบนะครับ นี่ครับ
ได้โอ้ยม่วนม่วนม่วนเปิดเปิดเปิด
เอาเปิดฝา อย่าให้เต้นออก
ปาด
โอ้เจ้
คือได้หลายแท้จ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ
านี่หมานเนี่ย
<laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆ
กูจะได้ดีละ
เบิ่งค่ะมีตัวใหญ่ๆหมานปาดหมานแฮง
เจ้านี่หมานนะครับเครื่องกระติกนะครับ ว่าแล้วอ่ะ
ม่วนเนาะค่ะเนาะม่วนจนว่าเราบ่ได้กินข้าวแล้วว่า
ม่วน
เบิ่งแตะท่านั่งก็รู้แล้วว่าหมาน
ซั่น หมาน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 อีหลี
เบิ่งแตะท่านั่งนะครับพี่น้องก็หมานแล้วครับท่านี่
2-3 อัน <laughs> ว่าง 2-3 อัน้โอ้ม่วนอีหลีค่ะ
โอ ปากกา
เออได้ที่ตัวใหญ่ๆ น้ำก็ไหล
อ่ะ
ไหลขนาดเลย
ตัวนี้ตอดแล้วครับ
มันม่วนมันบ่ได้กินข้าวตัวซุมื้อกินอยู่ดอกข้าวมื้อนี้
มันหลงเนาะจ้ะเนาะมันเพลินไปเลยเนาะ
อ่ะตอดแล้วครับตัวนี้ตอดแล้ว
อันนี้ตอดแล้ว
ตอดแยกไปใกล้แยกไปใกล้
อืม
ป้าน้อย
ว่าแต่นั่น
ปลาน้อยขั้นตอดซ้ำนี่เนาะ
แม่น
มันต้องดึบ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 กว่านี้
อืม โอ้สองอันทั้งหันหน้าหันหลัง
ครับ
ข้างละสองเลยจ้ะ
ได้ทุกคนครับ
เออบรรยากาศ
บ่ว่าที่ใส่หยังก็ได้
ใส่ด่างกะติด
ใส่ด่างกะติดใส่มองกะติดใส่โง่ก็ได้
ใส่โง่ก็ได้หลายค่ะบ่ทนเอาเพิ่นยามทุกชั่วโมงจ้ะพวกโง่ นั่น
เอ้าปลาเค็งหน่อย
มันขาบมันขาบ เบิ่งบรรยากาศยามแลงค่ะบรรยากาศสวยขนาด
บรรยากาศสวยๆ
ค่ะสวย
ใส่บ่ได้แตะใส่นะตอนนี้บ่มีหม่องใส่เลยใส่ มันท่วมใส่แล้ว
บ่ได้ดอกท่วมแล้ว
อืมมาแต่จักโมงเนาะจ้ะนี่ค่ะ
โอ้ย 2-3 โมง 3 โมงเช้า
แต่เช้า แต่ 2-3 โมงเช้า
จ้ะ
อืม
ก็หาไปเรื่อย
แม่น
ก็กลับไปบ้านไปเรื่อยเนาะ มาใหม่
ปึ๊บ
ครับพี่น้องมื้อนี้ พ่อประวานแม่ประวาน พามาชมบรรยากาศนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เบิ่ง
จ้า
ปลาหลายอีหลี
ปลาได้หลายค่ะเพิ่นหมานหมานทุกคน
ปลาได้หลาย อ่ะ
ได้คนละกระติก
ย่างกลับย่างกลับที่นี่
ค่ะย่างกลับเนาะค่ะเนาะย้อนกลับไปทางพุ่น โอ้ยนี่มีแต่แม่นอัน
แม่นเบ็ดครับ
แนวทกเพิ่น แนวทก
เจ้านี่เบ็ดหลายอีหลี <laughs> เบ็ดหลายก็มู่นี่
แปดหลัง แปดหลังผู้เดียวเลยจ้ะแปดหลัง
<laughs> แปดหลังครับ แปดหลังครับแปดหลังนี่
แปดหลังจ้ะเบิ่นเพิ่นใส่เรียงกันไว้จังซี่เลยจ้ะ ค่ะตัวใดตอดก่อนกระทบก่อน
บ่ทีหลังแต่บ่หมานบ่ทีหลังดอก
ครับ ทีมเราก็วางเลี้ยงไว้นะครับรอตัวใดตอดกะ ดึง ตัวนี้ตัวน้อยนะครับตัวนี้ตัวน้อย
ตัวน้อย
เออ
ปลาขาวน้อย
ก็จ้ะ
ป้านั่นป้าอัน ป้าหมอน้อย
เอาครับกลับกันนะครับเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ
ครับ มาย่างเล่นน้ำ ม่วนม่วนม่วนเนาะ
ช่วงน้ำมานี่เนาะ ไปหาปลา ม่วนค่ะมีแต่ปลาปลาหลายอยู่ปีนี้คือปลาหลาย เรียนในทางแซวเล่น
พี่น้องเห็นไหมครับมันมืดปะครับเพราะว่าทายหย่อนแสง
ยามค่ำเนาะ
ยามค่ำ
ค่ำเนี่ยล่ะค่ะ5 โมง
นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศน้ำไหลครับ
สวยมากบรรยากาศยามค่ำน้ำไหล
พ่อประวานกับแม่วานถอดเกิบย่างเลยนะครับนี่
ใส่รองเท้ายางบ่ได้ค่ะมันยางบ่ได้เลยค่ะมัน ติด ค่ะน้ำไหล น้ำไหลตลอดทางทางฝั่งก็มี
กลับแล้วครับมื้ออื่นนี่มาทกเป็นหมู่ด้วยครับเด้อ ครับ
เบิ่งค่ะแม่นเบิดเลยนี่ป้าแลน
บรรยากาศสวยมากเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
เขากำลังงาม ไปย่างกลับครับ
ย่างกลับไปทางฝั่ง
ชมบรรยากาศ
บรรยากาศยามค่ำยามแลงแดดอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ
มื้ออื่นวันหยุดนะครับมื้ออื่นวันหยุดแม่ประวานพ่อประวาน ก็สิพาลูกหลานไปหาเล่นน้ำนะครับ
แต่ว่าสิมา เล่นน้ำเพราะว่า
เล่นน้ำอยู่แถวบ้าน แถวอุทุมพร
ค่ะเพราะว่าเบิ่งในข่าวเบิ่งในข่าวเพิ่นก็ว่าท่วมหนักเนาะปีนี้น้ำแบบหลายพื้นที่
เล่น เล่นน้ำใน
อืม
ถนนคอนกรีตนะครับ มันก็เล่นม่วน
ค่ะ เป็นทาง
แต่ว่า มื้ออื่นพ่อประวานก็สิ ได้หาเบ็ดไปทกน้ำ พ่อประวานมีเบ็ดฝรั่งอันนึงนะครับ
อันนี้ก็ตาข่ายเพิ่นยามทุกชั่วโมงค่ะติดอีกแล้วค่ะติดอีกแล้ว <laughs>
มองมัน ผิด ใส่ไปบ้างนึงนั่นครับยามกลับยามไปยามกลับได้นะครับ
ยามอยู่เบิดมื้อเพิ่นว่า แต่ว่าปีนี้ปลาหลายค่ะ อุดมสมบูรณ์อยู่บอกถึงว่าปลาหลาย
นี่ครับอุดมสมบูรณ์
ว่า
น้ำไหลเลยครับปีนี้
ช่วงวิกฤตเนาะก็เป็นโอกาสให้มาทำมาหากินเนาะก็ได้ปูได้ปลาหากิน บ่ได้ถึงเป็นหยังค่ะ หาได้เฮาบ่ถึง
ได้ทุกคนได้ทุกคน
<laughs> ได้แน่ทุกคน
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
หมานหมานทุกคน <laughs>
หาก็ได้แหละน้ำบ่หลายก็บ่ได้หรอก
ครับน้ำทำนี่บ่ท่วมเขาเลยครับเนาะ
บ่ท่วมอยู่
บ่เขายังเหลืออยู่นะครับแต่ว่าทาง
อืม
ท่วมมาท่วมหมด
ฝั่งปางกูท่วมหมดแล้วเป็นทะเลแล้วครับฝั่งปาง
ท่วมทางคุณ จมลงเลย
แต่น้ำกับต้นไม้
กูครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเขตชายแดนระหว่าง ปางกูกับขุขันธ์เนาะ ครับผมกลับแล้วครับ
เป็นน่ะ
มื้ออื่นนี่มันทกน้ำอยู่ดอก พี่น้องครับก็ให้ชมบรรยากาศมื้อนี้
เนาะ
มาเบิง มาย่างเบิงบรรยากาศเพิ่นน้ำท่วมน้ำหลากครับตกปลา
มาเบิ่งน้ำท่วมเนาะค่ะ
ส่วนที่ท่วมก็ท่วมนะครับพี่น้อง ส่วนที่ท่วมคือท่วมไหลไหลแห้งๆนะครับ
อันนี้บรรยากาศยามแลง
แต่ส่วนที่ตกปลา ได้ ก็มีครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับพี่น้อง กะมื้อนี้ พ่อประวานแม่ประวานนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม
ครับ
เดี๋ยวสิมีคลิปต่อไปให้เบิ่งนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ มื้ออื่น
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ